สอนภาษาโซ่มา
นะสอนว่าไงบ้างครับ
อืม เยี่ยม
หึ
เยี่ยม
จุ่ม
เยี่ยม
จุ่ม
คิดฮอดคิดเยี่ยม
หึเอาภาษาดู
คิดฮอด
กินฮอตเนี่ยคือ
คิดถึง
เฮ้ยว่าภาษาภาษาโซ่อะ
คิดฮอดก็คิดถึง
เยี่ยม
ฮะ
เยี่ยม
ต้องแบบเกลียดอะไรวะ
อืมยิ้ม
เออเยี่ยม
ยิ้ม
นี่จิม
เอาเว้าไหมต้องอื้อก่อนแล้วเว้าเร็วๆหั่น
เอาเออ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 ใครพูดมือกว่า
อื้อยิ้ม
เออจิม
เยี่ยม
ยิ้ม
จิ้ม
เออจิม
เยี่ยม
อะไรวะ หาอะไรที่มันง่ายๆกว่านี้ได้ปะ
เยี่ยม อ้าวมึงจำยับมันเยี่ยม
จุ่มจุ่ม จุ่ม
อย่างเช่นแบบรักอะรักอะ
เยี่ยมกมูล
ฮะ
เยี่ยมกมูล
ฮะ
โอ้โหมีบร
เชื่ออะไรวะ
เยี่ยมกมูลเอาดิ
มันมันมีภาษาอังกฤษเหรอ
ยำกระเบิร์
เยี่ยมเยี่ยมกมูล
ยำกระเบิร์
อ่าคิดฮอดผู้สาว
คิดฮอดภาษาภาษา
เยี่ยมกมูล
พูดคำว่าคิดฮอดเดอร์มันยังซิง่ายกว่าเลย
ยังขโมย จุ่ม
เอา
ขโมย
เยี่ยมกมูล
กูเป็นคนอีสานดีกว่าเป็นคนโซ่อีก
จุ่มขโมย
เยี่ยมกตอกมูล
เนื้อว้าวเนี่ย
<laughs> กาวหูแล้วตอนนี้เนาะ
ก้าวถึงขั้นว่าบ่เว้า
รู้แล้วอันนี้นะ
ก้าวถึงขั้นว่าบ่เว้า
โอ้โห
โตอย่าเว้ามั่วเด้อกับลูกพี่โตนั่นเด้อ
อ่า
เออ
เยี่ยมกมูล เยี่ยมกมูลเม็ด
ยำกระเบิร์ไหม
เยี่ยมกมูลเม็ด
แปลว่า
คิดฮอดผู้สาวสวย
ขอบคุณมากครับ
อืม
เยี่ยมกมูลเม็ด
ยิ่งยาว เขาแบบประโยคแบบยาวๆได้ไหม
เอาเยี่ยมกมูลเม็ดเนี่ย
ไม่แบบยาวกว่านี้
เยี่ยมกมูลเม็ดเล็ดพูด
โอ้
ชอบอ่ะ
โตสิเว้าอยู่บ่ก้าว
อย่าเลย
ว่าออกออกเสียงบ่เป็น มีแบบแบบเหมือนมันใช้แบบ
โตเสื้อเราบ่เราสอน
เหมือนใช้ภาษาฝรั่งอย่างกับบัวมีบรูบรูบรู
เยี่ยมกมูลเม็ด
โตเสื้อเราบ่
ผมพูดภาษาอังกฤษยังจะง่ายกว่าเลยนะ
คิดถึงผู้สาวสวย เยี่ยมกมูลเม็ดเล็ดพูด
โตอย่าเสื้อได้ลูกพี่
ไม่น่าไว้ใจเลยเฮีย
คิดถึงผู้สาวตัวใหญ่ๆ
เออนั่นแหละ
ไม่น่าใช่ละมันไม่น่าใช่ละ
เออ
ไม่น่าใช่ละ
เฮ้ยเอาไม่เชื่ออีก
เออไม่เชื่อ
มันต้องรู้ไว้ก่อนภาษาโซ่อยู่ภาษาโซ่นะเยี่ยมกมูลเม็ด พูดดิ เยี่ยมกมูลเม็ด
ผมว่ามันไม่ดีพี่อย่าพูดเลย
ดีไรก็สอน
อีจำ
เออ
อีจึง
เยี่ยมกมูลเม็ดมาดูปะเนี่ยเยี่ยมกมูลเม็ด
เยี่ยมกระบวนเม็ดที่เหรอ
เออ เยี่ยมกมูลเม็ด
อีจำ กระโม
เออคือเออคือเด้อ
อย่า
เม็ดเม็ด
เม็ดอะเม็ดอะ
เม็ด เม็ด
แมท
เออ เยี่ยมกมูลเม็ด
อีจำอีจำกระโม
เออเออคือก็คือว่า เยี่ยมกมูลเม็ด
อีจำกระโม เม็ด
เออเออเล็ดพูด
ปืน
เลือดปุด
เกลือ คือจิ๋มหายเลยว่ะ
ไม่อยากยอมเลย้
โอ โอ้ โอ้คือดีคำนี้เว้ย ก้าวโอ้สุดยอดว่ะว่าสู้สบายเว้ย โบต้องอายอยู่บัดอยู่โซ่เนาะเออพอแล้วบอลไลน์เดี๋ยวเขาจะให้เอา
ฮะคืออะไรแล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
มันไม่น่าใช่คิดถึงแน่นอน
เอา คิดถึงผู้สาวสวย
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
อืมแล้วก็อะไรอีก
จุดจุดใหญ่
อืม
โอ้
โอ้โห เย้
โอเคครับรอสวัสดีครับ